Moving now, bombing base ready, one way trip. สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของภาษาอังกฤษครับแล้วก็แนวทางที่ผมใช้ในการศึกษาภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็แต่ละคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างก็ลองฟังกันดูนะครับหลายคนอาจจะพูดว่าเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเรียนมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆนะครับจนถึงโตแล้วก็ยังพูดไม่ได้สักทีนะครับผมว่ามันก็มีปัญหาหลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะแต่ปัญหาหลักที่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้ฝึก ฟังแล้วก็พูดภาษาอังกฤษมากพอนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนว่าผมผมเรียนภาษาอังกฤษมายังไงบ้างนะครับก็คือสำหรับผมตั้งแต่ตอนอนุบาลจนถึงแบบประมาณป สองผมก็เรียนโรงเรียนรัฐนะครับก็เขาก็ไม่ได้เน้นภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับก็อาจารย์เอ่อก็ครูคนเดียวก็จะสอนทุกวิชาอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่ครับเอ่อตอนนั้นมานั่งดูคำว่า elephant ที่แปลว่าช้างเนี่ยครับก็เลยแบบมานั่งดูว่าแบบเอ๊ะทำไมมันถึงสะกดแบบนี้นะครับ E L E P H A N T เนี่ยก็แบบว่า E นี่คือออ่างไหม L นี่ก็คือออ่างไหมพอไล่ๆดูตอนเด็กๆก็คือมารู้ว่าเออมันคือคำอ่านคือตัวอักษรต่างๆที่มันเขียนในภาษามันก็จะสะท้อนมาเป็นเสียงใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ใช่ความหมายคือถ้าอย่างแบบอักษรจีนเนี่ยคือมันตัวอักษรมัน represent ความหมายใช่ไหมครับแต่ว่าคำอ่านเนี่ยต้องมาหัดอ่านอีกทีนึงนะครับซึ่งในภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยตัวอักษรเนี่ยมันสะท้อนคำอ่านหรือเสียงของคำคำนั้นนะครับฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ได้รู้ว่าอ๋อโอเคภาษาอังกฤษไม่เหมือนภาษาไทยนะครับ ตอนป หนึ่งเนาะ เอ่อตอนประมาณทักป สามผมก็ย้ายไปโรงเรียนกางเกงน้ำเงินนะครับเพราะว่าช่วงนั้นพ่อแม่เริ่มมีตังค์นะครับก็การลงการเรียนอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะครับภาษาอังกฤษก็เป็นวิชาที่เขาค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญนะครับนอกจากเรื่องย้ายโรงเรียนแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ในชีวิตผมก็คือทีวีนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่บ้านผมไม่มีทีวีครับแต่ว่าก็นั่นแหละตอนวันผมสักป สองป สามพ่อแม่ก็ซื้อทีวีนะครับแล้วก็มีเคเบิลทีวีมาติดที่บ้านนะครับเป็นเคเบิลของแบบในท้องถิ่นอะไรเงี้ยทำให้มีช่องให้ดูมากขึ้นนะครับแล้วช่องโปรดของผมก็คือช่อง Cartoon Network นะครับต้องเข้าใจว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยเวลาอยากจะดูการ์ตูนต้องรอเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ดูตอนเช้าที่ว่ามีช่องเก้าการ์ตูนใช่ไหมครับหรือไม่ก็จะมีแบบช่วงเย็นๆของบางช่องก็อาจจะมีเอาการ์ตูนมาฉายอะไรเงี้ยฉะนั้นในตอนเด็กๆก็จะมีการ์ตูนให้ดูจำกัดอะไรเงี้ยพอมีเคเบิลทีวีปุ๊บก็เลยได้ดู Cartoon Network ครับก็จะได้ดูแบบ Cow and Chicken นะครับ Powerpuff Girls นะครับ Captain Planet นะครับแล้วก็มีการ์ตูนญี่ปุ่นที่มันเอาไปฉายอยู่ใน Cartoon Network นะครับอย่างเช่นเอ่อ Ninja Robots นะครับ Akatsuki Chacha นะครับสารภาพให้ฟังว่า Ninja Robots เนี่ยเพลง Opening อะครับคือผมฟังเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาตลอดนะครับก่อนที่จะทำคลิปนี้ผมก็เลยไปเปิดดูว่าเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเป็นไงนะครับฟังครั้งแรกแบบโอ้โห ซาบซึ้งมากเออนี่มันมีเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยเว้ยอะไรเงี้ยแต่อย่าง Akatsuki Chacha เนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นมาเลยนะครับก็เลยแบบไม่ได้เคยฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับก็จะมีเพื่อนสนิทที่อยู่ในโรงเรียนที่แบบว่าคุยกันเรื่องการ์ตูนพวกนี้ได้เพราะว่าก็ก็ดูเหมือนกันครับก็ฟังรู้เรื่องบ้างฟังไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้เราได้ได้ฟังภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ โรงเรียนเกงน้ำเงินที่ผมย้ายไปเรียนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่แบบค่อนข้างจะเน้นภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีแบบครูที่เป็นครู native มาสอนบ้างนะครับเอาจริงแล้วครูพวกนี้ก็จะไม่ใช่ครูที่แบบเป็นอเมริกันหรือเป็นคนอังกฤษครับแต่ส่วนมากจะเป็นคนแบบออสเตรเลียอะไรเงี้ยนะครับก็ในห้องเรียนที่แบบครูที่เป็น native มาสอนเนี่ยก็จะเป็นแบบการสอนด้วยภาษาอังกฤษล้วนนะครับก็จะแบบไม่มีสอนภาษาไทยเลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสนุกนะครับตอนนั้นเราเด็กๆเราก็สนุกเราก็แบบเล่นกับครูแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วแบบจำได้ว่าคลาสนั้นที่ครูมาสอนเนี่ยเป็นเรื่องของการบอกทางนะครับมันมีคำในภาษาไทยที่ภาษาอังกฤษไม่มีอย่างเช่นคำว่าเยื้องนะครับคือผังเมืองของประเทศที่แบบมันเจริญแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นบล็อกๆอะไรเงี้ยครับพอ อะไรบ้านนี้ก็ตรงข้ามกับบ้านนี้อะไรเงี้ยมันมันมันตมันตรงข้ามกันแบบนั้นเป็นบล็อกๆนะครับแต่บ้านเรามันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมมันเป็นแบบการตั้งบ้านเรือนที่แบบว่าเหลื่อมกันได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมีคำว่าเยื้องเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ก็นั่นแหละนักเรียนไทยก็พยายามอธิบายให้ครูฟังว่าเยื้องคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> อย่างเรื่องการบอกทางเงี้ยครูก็มาถามว่าเนี่ยถ้าครูอยากจะไปที่เนี่ยโรงแรมเนี้ยจะต้องไปยังไงบอกทางหน่อยสิ ก็จิ้มนักเรียนขึ้นมาคนหนึ่งนะครับเพื่อนผมก็ตอบด้วยประโยคที่ตราตรึงใจมาถึงทุกวันนี้นะครับคือโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ในหัวหินนะครับแล้วก็เพื่อนผมคนนี้ ไม่ได้อยู่ในหัวหินนะเพราะอยู่ในชะอำพอครูเขาจิ้มเพื่อนผมคนนี้ขึ้นมาเพื่อนผมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตอบว่า I don't know I live in ชะอำนะครับ <laughs> ก็เป็นประโยคที่ตราตรึงใจมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังเก็บเอาไว้ล้อกันอยู่นะครับ ช่วงที่ผมเรียนในโรงเรียนนี้ก็ผมก็เรียนไปจนถึงประมาณม.ต้นนะครับในช่วงที่ผมเริ่มขึ้นมัธยมเนี่ยก็จะเริ่มมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นมากขึ้นนะครับอย่างเช่น การ์ดยูกินะครับหรือว่าโปเกมอนนะครับโปเกมอนนี่มันก็มาทั้งที่เป็นเกมนะครับแล้วก็มาทั้งที่เป็นการ์ดด้วยนะครับก็เป็นช่วงที่แบบได้ศึกษาภาษาญี่ปุ่นจากเกมโปเกมอนเนี่ยเพราะว่าผมก็เล่นโปเกมอนในเกมบอยใช่ไหมครับแล้วก็ค่อนข้างจะอินกับโปเกมอนมากนะครับผมสะสมโปเกมอนได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับอันนี้ต้องโม้ไว้ก่อนนะฮะก็เลยได้ศึกษาการเขียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคืออักษรญี่ปุ่นก็จะมีสามชุดใช่ไหมครับก็คือฮิราคานะนะครับคาตาคานะนะครับแล้วก็คันจิใช่ไหมครับซึ่งคาตาคานะเนี่ยมันเป็นตัวที่เอามาใช้ในการเขียนชื่อโปเกมอนทั้งหมดนะครับก็เลยแบบว่าได้หัดอ่านคาตาคานะนะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็นี่ก็เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับที่ทำให้ภาษาอังกฤษผมดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีนึงนะครับ ผมจบม.ต้นผมก็ไปเรียนปวชครับซึ่งในช่วงปวชเนี่ยก็คือแบบครูที่สอนก็ไม่ค่อยจะโปรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็ภาษาอังกฤษผมก็เลยหยุดนิ่งที่แถวๆประมาณช่วงม.ต้นนะครับแต่ว่าช่วงปวชเนี่ยคือผมติดเกมมากนะครับผมก็จะติดพวกเกมแบบ Red Alert สองนะครับ Yuri เอ่อ Warcraft นะครับหรือว่า Diablo นะครับแล้วก็หลังๆก็มี Ragnarok ด้วยนะครับคือมันก็จะมีเสียงในเกมที่เราพยายามออกเสียงตามกันนะครับแบบตามตามภาษาเกรียนในร้านเกมอะไรเงี้ยก็แบบว่า Find the hole นะหรือว่าแบบหมูมะนาวใน <laughs> Red Alert Moving now Double time Bombing base ready One way trip The light is my strength Anudora Frostmourne hungers now Frostmourne เออตามภาษาเกรียนร้านเกมเราก็จะประมาณนี้นะครับคนที่โตๆมาในยุคเดียวกับผมก็จะแบบว่าประมาณนี้ใช่ไหมก็จะแบบว่าต้องเนี่ยเล่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับตอนผมเข้ามหาลัยช่วงปีหนึ่งก็จะต้องเรียนภาษาอังกฤษประมาณสองตัวนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะแบบภาษาอังกฤษดีกับผมหมดนะครับพอผมไปนั่งเรียนก็จะแบบอะไรวะเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผมมีความรู้ประมาณมต้นนะครับช่วงแบบมปลายก็คือผมไม่ได้เรียนเลยนะครับผ่านมาด้วยความยากลำบากนะครับ พอสักช่วงประมาณปีสามปีสี่ผมก็จะเริ่มมีไปเที่ยวต่างประเทศบ้างครับประเทศที่ได้ไปและเป็นหมุดหมายสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของภาษาก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับคือโชคดีมากที่ไปญี่ปุ่นแล้วตอนนั้นเจอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับคือตอนนั้นก็ไปกับน้องนะครับแล้วน้องก็แบบอยากได้ พี เอส พี ก็เลยพาไปซื้อที่ห้างนะครับแล้วก็เลยพูดภาษาอังกฤษกับพนักงานที่ร้านนะครับคือคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันนะครับแต่ว่าคนนี้เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมก็คุยกับเขางูปลาปลาเนี่ยแหละแต่ว่าไปสะดุดอยู่คำหนึ่งที่แบบเขางงอยู่นานมากนะครับคือคำว่า product นะครับคือ product เนี่ยภาษาไทยก็จะพูดว่า product อย่างนี้ใช่ไหมดอแผ่นอากาศกอไก่ดักเนี่ยซึ่ง เอ่อถ้าเป็นในภาษาอังกฤษอะจะเห็นว่ามันมีตัวสะกดอยู่ สอง ตัวคือ D U C T ใช่ไหมครับ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงว่า ปุโรดาคุโตะนะครับ ก็คือมีเสียงคุกับเสียงโตะออกมาเพื่อแทนเสียง C กับเสียง T นะครับผมก็พูด product product อย่างเงี้ยแล้วคนญี่ปุ่นก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็แบบเอ้ยทำไมไม่เข้าใจวะ ก็ตอนหลังก็เลยมาเข้าใจได้ว่าอ๋อเราขาดเสียงตัวท้ายไปตัวหนึ่งนะครับคือเสียง T นะครับเราออกเสียงแค่เสียง C แต่เราไม่ออกเสียง T นะครับเวลาที่คนญี่ปุ่นเขาเขียนคาตาคานะเนี่ยเขาจะเขียนทุกตัวที่แบบว่ามันออกเสียงในภาษาอังกฤษนะครับเออจริงๆแล้วในภาษาไทยมันก็มีการเขียนกำกับเอาไว้นะครับแต่ว่ามันจะถูกใส่ตัวการันทำให้เราไม่ออกเสียงมันอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ตรงกับเสียงในภาษาที่มันเป็นภาษาต้นต้นฉบับของมันนะครับอันนี้ก็เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเจอคำที่มันเป็นคำทับศัพท์นะครับก็พยายามออกเสียงทุกตัวที่มันเขียนไว้นะครับตัวการันก็ต้องออกเสียงด้วยนะครับช่วงนั้นก็จะมีเว็บอีกเว็บหนึ่งนะครับที่เป็นแบบว่าแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษของผมนะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษสำหรับอินเทอร์เน็ตด้วยก็คือ ไนน์ แก๊ก นะครับช่วงที่มันดังๆเนี่ยผมก็เข้าไปอ่านทุกวันแล้วมันติดมากนะผมแบบเปิดดูแบบวันหนึ่งหลายๆหน้าอะไรเงี้ย คือบางทีมันจะเขียนด้วยตัวสะกดที่แบบเขาออกเสียงกันจริงๆนะครับ อย่างเช่นคำว่า boss นะครับคำว่า boss เนี่ยปกติแล้วมันก็จะเป็น ss สองตัวใช่ไหมแต่ว่าบางทีเขาจะเขียนว่า b a w s นะครับ boss นะครับ พอเราไปเจอวิธีการสะกดแบบนี้เราก็เลยสามารถเอามาลองออกเสียงดูให้มันแบบว่า เอ้ย อันนี้มันใกล้เคียงกับของที่เขาออกเสียงกันหรือเปล่านะครับ สมัยที่ผมอยู่ประถมเนี่ยผมจะต้องมีแบบหนังสือท่องศัพท์เงี้ย ซึ่งไอการเขียนหนังสือท่องศัพท์มันก็จะเป็นแบบว่าตัวภาษาอังกฤษคำอ่านความหมายอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็จะต้องท่องแบบประมาณวันละสักสิบคำอะไรเงี้ย มันมีคำหนึ่งคือคำว่า coin นะครับ ก็คือเหรียญเนี่ย แล้วในคำอ่านมันเขียนว่าคอยนนะครับ ผมก็อ่านว่าคอยนนะครับ ครูเขาก็ตลกนะครูก็บอกว่ามันไม่ได้อ่านอย่างนั้นนะครับ คือมันเป็นปัญหาของการพิมพ์เขาไม่สามารถพิมพ์ตัวตัวจุดที่มันอยู่ใต้นอนหนูได้นะครับ คือบางที่เขาจะเขียนคำอ่านแบบนั้นนะครับ ก็คือคอยแล้วก็นอนหนูจุดนะครับ แล้วการพิมพ์ที่มันจำกัดมันก็ทำให้เขาไม่ได้จุดตรงนั้นเอาไว้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงอะไรเงี้ย ก็มีวันหนึ่งที่ผมไปยืมหนังสือจากเพื่อนมาอ่านนะครับว่าเป็นหนังสือท่องศัพท์เหมือนกันครับ มีคำคำหนึ่งก็คือคำว่า day นะครับ แต่ว่าในคำอ่านเนี่ยเขาเขียนว่า day นะครับ ซึ่งผมก็มาคิดอยู่นานว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเขียนแบบนี้นะครับ มาลองออกเสียงดูอ่ะ day day พูดเร็วๆเข้าไปมันก็เป็น day นะครับ ก็แบบเออ อันนี้มันก็ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากกว่านะครับ คือการเขียนคำอ่านภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยเนี่ยบางทีก็จะมีปัญหาอยู่เพราะว่าบางเสียงมันไม่มีในภาษาไทยอะไรเงี้ยทำให้เราอาจจะออกเสียงได้ไม่ถูกต้องนะครับ หรือเช่นเสียง ที เอช เงี้ย ซึ่งคำอ่านภาษาไทยเนี่ยเขาจะใช้ตัวทอทงใช่ไหมซึ่งคนไทยถ้าไม่รู้เนี่ยก็จะอ่านทอทงเหมือนกับทอทหาร แต่ว่าจริงๆแล้วทอทงก็เป็นสัญลักษณ์ของเสียง ที เอช อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละเอ่อมันทำให้เราไม่สามารถออกเสียงตัวนี้ได้นะครับ ผมแนะนำว่าลองไปดูใน Facebook ของคุณอดัมแบรดชอว์ก็ได้นะครับ เขาเขียนวิธีการอ่านแบบนี้ได้ค่อนข้างจะดีมากผมอ่านแล้วก็ชอบนะครับบางคำแกก็จะเขียนไว้เลยว่าแบบคำนี้มันเป็นคำที่ไม่ไม่ stress นะครับ ก็จะออกเสียงแบบเอออะไรเงี้ย อันนี้ผมว่าแกเขียนไว้ดีมากครับ ลองไปดูกันก็ได้นะครับ ตอนช่วงสักปีสามจะขึ้นปีสี่ผมก็มีไปฝึกงานครับ ซึ่งผมก็ไปฝึกงานกับกองถ่ายอินเดียครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าภาษาเนียงอินเดียฟังยากนะแต่ผมว่าไม่นะครับ ผมว่าฟังได้นะครับ มันอาจจะมีแค่เรื่องของบางตัวที่เขาเน้น บางตัวที่เขาออกเสียงแปลกไปจากเรานะครับอย่างเช่น T ออกเสียงเป็นต่อเต่าอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยคุ้นสำหรับคนไทยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าฟังง่ายนะครับ เอาจริงๆที่ผมว่าฟังยากสุดคือสำเนียงอังกฤษนะครับ อืม ตอนนั้นก็พอจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้พอสมควรนะครับ ก็พูดได้แต่ว่าความมั่นใจก็ยังไม่ค่อยมีครับ ทีมงานคนอื่นจริงๆเขาไม่ได้เก่งภาษาครับ แต่ว่าเขาทำงานได้เพราะเขามั่นใจเขาเวลาพูดถ้าพูดฟังไม่รู้เรื่องก็พูดใหม่แค่นั้นนะครับ จริงๆก็แบบนี้นะ ก็คือมันก็ไว้สื่อสารกันครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ก็พูดซ้ำหรือว่า ภาษามงภาษามืออะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะครับ คนที่ boost ความมั่นใจให้ผมได้มากจริงๆเลยคือพ่อผมนะ เพราะพ่อผมเนี่ยเขา ขายรถจี๊ปนะครับให้ฝรั่ง ก็ที่บ้านผมที่หัวหินมันก็จะมีฝรั่งเยอะไง แต่ว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนยุโรปนะครับเขาก็จะภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามคุยกันอะไรเงี้ยนะครับพ่อผมก็จบแค่มศสามนะแต่ว่าเขาเคยขับรถนำเที่ยวอยู่หลายปีนะครับ ก็จะเรียนคำศัพท์ต่างๆมาจากไกด์บ้างมาจากอะไรบ้างเนี่ย ภาษาอังกฤษที่พ่อผมใช้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่แบบอังกฤษบ้างเยอรมันบ้างปนๆกันนะครับ ทุกวันนี้เวลาพูดไม่พูด yes จะพูด yeah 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 นะครับ เวลาฝรั่งมาดูรถผมก็จะไปช่วยฟังไปช่วยแปลให้ฟังว่าแบบเออบางคำพ่อผมไม่รู้ไง พอไปช่วยนั้นแล้วก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วว่าพ่อผม skill การฟังดีมากนะครับ เพราะว่าแบบบางอันผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าพ่อผมรู้เรื่องแล้วนะครับ พอไปเจอแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบการสื่อสารมันคือแค่ให้มันรู้เรื่องกันสองฝ่ายก็ใช้ได้แล้วนะครับ ยกเว้นถ้าคุณจะต้องแบบไปอยู่ในเวทีที่มันซีเรียสเรื่องภาษามากขึ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องจริงจังเรื่องภาษามากกว่านี้ แต่ว่าพื้นฐานของมันก็คือการคุยกันรู้เรื่องนะครับ คือมันง่ายมากในการคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไวยากรณ์ดีๆอะไรเงี้ย เราก็ลองผิดลองถูกแก้กันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ช่วงที่ผมเรียนจบแล้วไปสัมภาษณ์ใหม่ๆผมก็ไปสัมภาษณ์หลายๆที่เนี่ยก็จะมีที่นึงเป็นโรงเรียนสอนภาษาอะไรเงี้ย ก็แบบเขาถามว่าแบบเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหมผมว่าเออผมก็พอได้นะเขาถามผมว่าผมพูดสำเนียงอเมริกันหรือผมพูดสำเนียงอังกฤษ ผมก็บอกว่า ไม่รู้สิ <laughs> เพราะสิ่งที่เราร่ำเรียนมาเราก็คือเราเรียนภาษาอังกฤษในวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเราก็จะดูซีรีส์อเมริกันดูหนังอเมริกันใช่ไหมแล้วก็แบบมันก็ปนๆกันอยู่ในเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันอังกฤษอันไหนมันอเมริกันนะโตขึ้นมาหลายปีแล้วถึงจะแยกแยะได้นะครับว่าอันไหนคือแบบสำเนียงอังกฤษอันไหนคือสำเนียงอเมริกันนะคำว่า cannot ครับเวลาเขียนตัวย่อเนี่ยตอนเด็กๆเขาสอนคุณว่าออกเสียงว่าอะไรครับ can't หรือ can't ครับ ตอนเด็กผมเจอ can't ครับ คือส่วนมากที่ผมเรียนมามันเป็นสำเนียงอังกฤษนะครับ แต่ว่านั่นแหละตอนโตมามันเจออเมริกันซะเยอะนะครับ พอในช่วงที่ผมเข้าไปทำงานมันก็จะเริ่มมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วมากขึ้น มีแบบว่าซีรีส์ที่มันไม่เข้าไทยแล้วเราอยากดูอะไรเงี้ยเราก็ไปโหลดมาดู อันนี้จริงๆก็ตอนนั้นมันก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่ามันไม่มีให้เราดูไงเราก็ไปโหลดมาดูอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีคนที่แปลซับไทยอะไรเงี้ยเราก็ไปเอาซับไทยมาวาง แล้วก็ดูซาวด์แทร็กอะไรก็ดูรู้เรื่องใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังๆพอซับไทยมันเริ่มแปลช้าเนี่ยแล้วเราก็อยากดูเราก็เลยไปโหลดซับภาษาอังกฤษมาดูนะครับก็มันก็ยังดูรู้เรื่องนะเพราะว่าบางทีเราดูแบบซีซั่นก่อนหน้านี้มาแล้วเราก็เข้าใจตัวละครเเราเข้าใจในเรื่องมาพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยก็ตอนหลังก็มีบริการสตรีมมิ่งมาเปิดในเมืองไทยเยอะแยะแล้วนะครับก็แบบสามารถที่จะดูซับได้สบายๆนะครับแล้วก็ภาพคมชัดด้วยนะครับหรือว่าบางทีเวลาเราทำงานแล้วเราใช้โปรแกรมต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้ฟังก์ชันของมันทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็ไปเปิดดูใน YouTube นะครับก็ถ้าเกิดเราใช้ keyword ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบคอยสอนเราได้เยอะมากนะคนจากทั่วโลกสอนเราอะไรเงี้ยนี่พวกนี้มันก็ง่ายนะครับเราก็ดูไปทำตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ยากนะครับ อีกช่วงที่แบบทำให้ผมได้ปลดล็อก skill มากขึ้นเลยก็คือช่วงไปเรียนปริญญาโทนะครับเวลามหาลัยเขาเปิดรับปริญญาโทเนี่ยเขาจะให้ไปสอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับซึ่งมันสำคัญมากนะเพราะว่าคนที่เรียนปริญญาโทเนี่ยจะต้องอ่านหนังสืออ่านพวกบทความวิจัยที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าบางทีต้นสายของวิชาหรือว่าองค์ความรู้นั้นๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาในภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็การที่ concept ต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาในภาษาอังกฤษนะครับฉะนั้นในโลกของวิชาการเนี่ยมันก็จะมีแบบการเขียนภาษาอังกฤษกำกับไว้เสมอนะครับอย่าง concept บางตัวเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยปุ๊บมันกลายเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับฉะนั้นคนในแวดวงวิชาการก็จะประมาณนี้จะต้องแบบพูดไทยคำอังกฤษคำนะครับช่วงเรียนปโทก็จะมีแบบ article ให้มาอ่านเยอะมากนะครับแล้วก็ได้อ่านหนังสือแบบที่เป็น textbook ภาษาอังกฤษแบบจบเล่มเป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นการแบบปลดล็อก skill ด้านการอ่านนะครับแต่ว่าถามว่าอ่านคล่องไหมก็ไม่นะครับอ่านภาษาไทยคล่องกว่านะครับมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้จากทั่วโลกได้มากขึ้นนะครับถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษคือถ้าเราใช้แต่บทความภาษาไทยมันก็จะมีข้อมูลที่มันจำกัดนะครับ ตอนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปฝึกร่วมกับที่อเมริกานะครับก็ค้นพบว่ามันมีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้นะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของศัพท์ทหารเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วก็กองทัพอเมริกากับกองทัพไทยก็เหมือนกันก็คือการใช้ตัวย่อนะครับตัวย่อเยอะมากเยอะแบบไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับก็ไปนั่งวันแรกๆก็จะแบบนั่งงงๆนั่งมึนๆอยู่พักนึงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปอาจจะมาพูดเรื่องของคำศัพท์ในทางทหารมากขึ้นนะครับผมเคยคิดว่าเสียงในภาษาอังกฤษที่ผมออกออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะถูกแล้วนะครับแต่บางอย่างที่แบบผมไปถามเพื่อนที่เป็นอเมริกันว่าอันนี้ผมออกเสียงถูกไหมเนี่ยก็เขาบอกว่ามันผิดนะครับอย่างเช่นเสียง เอส เอช กับเสียง ซี เอช เนี่ยคือเราก็จะออกเสียงเป็นชอช้างใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันนะแล้วผมก็ออกเสียงสลับกันอยู่นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันออกเสียงยังไงนะครับก็ไม่ออกให้ฟังแล้วกันนะครับเสียงที่มันไม่มีในภาษาไทยเราก็จะไม่ชินนะครับอย่างเช่นเสียง ที เอช นะครับหรือว่าเสียงตัว C นะครับตัว Z อะนะครับแล้วเวลามาพูดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อที่เราแบบใช้อยู่ประจำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวที่ผมแบบตายเลยก็คือเสียงตัว R กับเสียงตัว L นะครับคือถ้าแบบมาเดียวๆเนี่ยผมก็พูดได้นะเสียง R เสียง L นะ right left นะครับ ผมพูดได้นะครับแต่พอ R กับ L มาด้วยกันเนี่ยผมแบบว่าตายนะครับอย่างเช่นคำว่า plural ที่แปลว่าพหูพจน์นะครับคือในภาษาไทยก็จะออกเสียงสองคำก็คือ plural ใช่ไหมครับเพื่อนว่าไม่มันไม่อ่านอย่างนั้นมันออกว่า pearl นะครับเวลาออกเสียงรวมกันมันคล้ายๆกับคำว่า pearl ที่แปลว่าไข่มุกอะครับผมก็ออกเสียงอยู่ใน pearl เนี่ย เพื่อนบอกไม่ไม่ไม่ต้อง pearl ทุกวันนี้ก็พูดไม่ได้นะครับอันอันนี้ก็แบบไปเล่าให้เพื่อนอเมริกันฟังว่าคือคนไทยเราพูดออกเสียงแต่ลอลิงนะครับเราไม่ออกเสียงตัวรอเรือเลยนะครับเออมันก็มีเพื่อนอีกคนแซวบอกว่าเออก็แหงแล้วเพราะว่ารอเรือคนญี่ปุ่นเอาไปแล้วนะครับ <laughs> ถ้าถ้าใครรู้ภาษาญี่ปุ่นก็จะเก็ตมุกนี้นะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียง R เยอะไม่ออกเสียง L นะครับสรุปนะครับก็บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษคือว่าทักษะในการฟังการพูดนะครับก็ควรที่จะต้องเรียนรู้จากการฟังนะครับมากกว่าการแบบอ่านอะไรเงี้ยซึ่งการอ่านเนี่ยมันมันมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นคนละภาษากันนะครับถ้าจะเรียนรู้จากการอ่านก็ควรจะต้องหา คนที่เขาเขียนดีๆนะครับมาอ่านนะครับอย่างเช่นคุณอดัมนั่นแหละนะครับเรามาดูของคุณอดัมก็ได้นะครับเราออกเสียงเทียบกันกับคนที่เป็น native speaker นะครับว่าเขาออกเสียงยังไงนะครับเรื่องสองนะครับก็คือเรื่องของการรู้ภาษาเพิ่มเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นๆได้ดีขึ้นนะครับอย่างสำหรับผมมันคือภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้แบบเราเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าภาษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรารู้ภาษาได้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นในภาษาอีสานเนี่ยเสียงยอหญิงเนี่ยมันออกเสียงเดียวกันกับเสียงเอ็นแย่ในภาษาสเปนเลยนะครับคนรู้ภาษาอีสานก็สามารถออกเสียงนี้ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องที่สามครับก็คืออย่าไปกลัวเรื่องของการพูดนะครับก็พูดพูดไปเถอะนะครับแก้กันไปแก้มาเดี๋ยวก็เก่งนะครับเรื่องสุดท้ายผมอยากจะพูดก็คือว่าบางคนบอกว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษต้องกระแดะต้องตอแหลอะไรเงี้ยผมว่าไม่จริงนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัสก็คือว่าเพราะในภาษาไทยมันมีเสียงที่ในภาษาอังกฤษไม่มีนะครับแล้วก็ในภาษาอังกฤษมันก็มีเสียงที่ภาษาไทยไม่มีนะครับฉะนั้นก็เรารู้ว่าเสียงที่เขาออกเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวไหนนะครับหรือว่ามันออกเสียงยังไงนะครับใช้ส่วนไหนของปากในการออกเสียงอะไรเงี้ยก็ลองดูลองฟังครับสมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลองไปเปิดดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในคลิปนี้ผมก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ครับก็ใครที่อยากจะคุยกันเพิ่มเติมอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับจะไปคุยใน Facebook ของผมก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนกันก็น่าเชิญที่ Facebook ได้นะครับใครยังไม่กด subscribe นะครับก็กดกันสักหน่อยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ